คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่ channel สายบ้านส่งเฮียกันเลยนะครับ อ่ากลับมาอยู่กับแอดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับโรม่าเหมือนเดิมนะ เป็นโรม่า xo นะครับ คลิปนี้แอดมากับทุนอ่าสองร้อยนะครับ มาในคอนเซ็ปต์เป็นรุ่นทุนน้อยเนาะ ช่วงเวลาตอนนี้ก็ อ่าสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ เออลงคลิปก็ประมาณทุ่มแหละนะเวลาเดิม อ่ะวันนี้แอดจะมากับสเต็ปอ่า auto นะครับ ไล bet auto เออเหมือนอ่าจะบอกไงปะ อ่าเป็นสเต็ปที่ อ่า ยูทูบเบอร์หลายๆท่านใช้นะครับ อ่ะ มาลองมาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่อาจจะเริ่มที่เป็นหกนะครับนะ เป็น auto เทอร์โบสิบไม้นะครับ ไปจ้ะ เออแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับนะเออแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ ช่วงนี้ก็จะเอ่อมาไวๆกระชับกระชับนิดนึงนะครับนะ <laughs> เออ มา เราต้องมีการปรับปรุงกันบ้างครับนะเออ อุ้ยแหมหมุนไม่มาว่ะอ่ะไปกันต่อจ้ะ สเต็ปนี้ก็จะเป็นอ่าสเต็ป auto นะครับ auto สาม bet เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปไล่ bet กันอีกทีหนึ่ง ถ้าเหลือนะ เออ <laughs> ถ้าเหลือจาก auto นะเออ จะเหลือหรือเปล่าไม่รู้ครับไปดูกันครับอ่ะแอดขอขยับข้าวนะครับนะ ไปอีกสิบรอบครับ auto เทอร์โบ อือ เจอกันสวยดี มาเต็มเครื่องไปอุ้ย ดาบลายบนนะครับนะ ไป อุ้ยโบนัส องุ่น องุ่นมาดิโลต่อเลยนะ อุ้ยแหม่โบนัสไปเฉียวไปเฉียวมาจังนะ มันต้องมานะเอออย่างนี้ต้องมานะ มันต้องมานะเออมาเจอกันไปสองสาม แหม ขอสองสามมามาหนึ่งสอง เกินไปอุ้ยโลอืดูดิ แหมบ้าบอป่ะโล ยัง ยังไม่ให้กินเต็ม อ่าสิบสองครับรอบนี้สิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะไปจ้า โบนัส โอ้โหนิ่ง ปาด สี่ไม้ ห้าไม้ หกไม้ โอ้โบนัสลงมาที่เจ็ดโอ้โห เห็นไหมแอดบอกแล้วมันต้องมา <laughs> โบนัสเป็นสิบสองครับ ไปจวดกันพี่น้อง สีได้จวดบ่ มาไปจ้า โอ้โห โลสามดอกเลย นะจ้า เออ จะได้ฟันไหมเนาะ สเต็ปเดิมแอดนะครับนะ อ่ะ ชึกมา big win ก่อนละครับไม้หนึ่งเออ ดาบเดียวนะจ๊ะอ่ะไม่สวน สวนก็รอสักแป๊บหนึ่งครับดูจังหวะมันหลับตาแล้วก็ชึบโอ้โลเลย อ่าแก้ว <laughs> เออสงสัยจะให้ทุนคืน มา ไปกันต่อครับรอมันกระพริบตาแล้วเราก็ไปกันจ้ะอ่าดาบครับ ชึกอ่า big win แก้ว ส่วนไหม อ่ะยังไม่ส่วนนะครับ อ่ะรออีกนิดนึง ก็ถือว่าโอเคนะได้ฟันสองดาบอ้าวดาบคู่ขอสักชึกโอ้ยหลบเถอะดาบคู่ไม่ให้ฟันวะเออ นะ อ่ะยังดาบอยู่นะครับ ชึบหลบอีก ต่อไปโล่แน่เลยวะ นะ ดูทรงแล้วไปจ้าเอ้ายังดาบอยู่ครับ ชึกอ่า big win เออสวยดิอย่างเงี้ยให้ฟันเรื่อยๆอย่างงี้ก็ดีครับมาเอาไม่สวนด้วยดิเฮ้ยแก้ว เออ รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ย มา ขออีกสักดาบคู่ได้ไหม โอ้โหเจอโล่แล้ว อ่ะ โอเคครับ เออสเต็ปฟันสิงโตแอดก็จะประมาณนี้เนาะ ก็บางวันก็จะสลับนะครับนะอาจจะสลับออกซ้ายขวากลางอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาไปกันต่อครับอีกสามรอบ ดาบอุ้ยดาบไม่มาช่องแรกว่ะ โล่แจกัน แจกันมาแจกันแจกัน โล่ช่องสาม free spin ไป ไม่จ่ายนะครับนะ free spin อ่ะไปกันต่อจ้ะ มง มา auto สามไม้แล้วขยับครับสิบห้าไปจ้ะ อ่าฮะ แจกันมาลูก แจกันเออสวยครับอย่างนี้เออสิงโตต่อนะจ๊ะ มา โอเค เออโล่ไปสองสาม free spin ไปลูก ก็ยังไม่จ่ายนะครับรับ free spin อ่ะไปกันต่อครับสิบห้านะจ๊ะ โอเค องุ่นมาลูกช่องสอง งามๆไปปึ๊บ ไม่บึ๊บเลย ไปกันต่อครับ ซ้ำไป อ่ะ ต่อไปเป็น step สองไม้นะครับ ไม่มาขยับครับ ซ้ำไปจ้า อุ้ยดาบลูกมาช่องสาม สวยๆไป โอ้โห <laughs> ดูลายดิ เออ แหมขัดสุดฤทธิ์นะครับนะอุ้ย เออสิงโต มาขัดทำไมวะ อ่ะโลจะเต็มอยู่แล้วนะครับนะวายสามตัว เออ อ่ะไปกันต่อครับ เอาสี่ห้าต้องมาแล้วครับไปจ้า โอ้ย โอ้โหรู้เรื่อง อืม มาได้ดาบต่อครับ โอ้ย free spin ไปลูกมาโลกก็ได้แจกันก็ดีครับ อือหือไม่มาเลย mega win ลงครับ bet สี่ห้านะเมื่อกี้น่าจะเป็นนักรบสี่ช่องนะ อ่ะ ไปกันต่อครับสี่ห้า ปึ๊บปึ๊บโบนัสเกือบลงอีกทีนึงนะ มามาไปกันต่อเป็นไงองุ่นสวยดี อุ้ยต้องจ่ายได้แล้วนะครับนะ free spin นะเออโบนัสก็มาแล้วนะโอ้โห จะกักไปทำไม นะ ไปกันต่อจ้า ปึ๊บปึ๊บปั๊บมา แจกกันช่องสองมาลูก อุ้ยสี่ห้าเอาว่ะอุ้ยสี่ห้าเอา มา แม่เสียดายนักรบนะครับนะเมื่อกี้ลงไม่เต็มนะ ถ้าลงเต็มนี่รู้เรื่องเลยนะ มาดาบมาหนึ่งสองไปลูก ขอลายสวยๆดาบหนึ่งสอง หนึ่งมาแล้วนะสองไม่มา ยี่ มันมันมา เออโล่มาลูกช่องแรกมาไหมเอามาครับอ่ะองุ่นด้วยนะจ๊ะ เออโล่มาหนึ่งสามไปลูกเต็มเครื่องไป นิดเดียวปะโถลงมาสลับลายไปนิดนึงนะครับนะ ดำอยู่ลายบนเนาะเอ้าโบนัสซ้ำไหม มาไหมมาไหม อ่าไม่มาหกสิบไปจ้า ปึ๊บปึ๊บ โล่ช่องแรก โล่มาลูกโล่มา โล่โล่ไม่มาวะไม่มาก็ไปกันต่อครับหกสิบ อือหือ องุ่นมาลูกมาช่องสองสี่ช่องมา สิงโตข้างบนเลย แหมมันแหมมันซ้ำครับ อ่าฮะ เจ็ดห้าไปจ้ะ โอเครู้เรื่อง รู้เรื่องแหมเกือบเต็ม มาดาบก็ได้แจกันก็ดีครับ อือหือสิงโตเสือกลงมาก่อนเลย มึงนะไปกันต่อจ้า อือหือ แจกันช่องสามโล่ช่องสองมา อือหือสลับที่กันอีกแล้ว เอ้ย มาอุ้ยจะเต็มนะเกือบเต็มนะครับมา แจกันช่องแรกสวยจ้าพ่วงองุ่นไปด้วยนะครับข้างบน ดาบมาหนึ่งสองสามโชะ มาสองสามว่ะ ไปกันต่อจ้า อย่างนี้ต้องถึงร้อยห้าสิบครับนะ <laughs> แจกันมาหนึ่งสอง ไม่มาอีกแล้ว ดาบ แหม เข้าดาบก็สวยนะครับหน้าลายนี้ เสียเดียวเสียดายอย่างเดียวนะมันไม่ลงอ่ะมันไม่เข้าอ่ะอ่ะ มา มงช่องสามมงมะมงเอา มา ดาบมาช่องสอง ช่องสอง ไม่ยอมจ่าย combo นะครับนะไม่ให้ combo เข้า free spin เนาะ เออแหมกันสุดฤทธิ์เลยนะ อ่ะไปไปกันต่อครับ เอ้ย ซ้ำจ้ะ อุ้ยมา เออ ไปกันต่อครับ เบิร์ดคำซีเว้าฮะ เออองุ่นแจกันนะสวยๆอุ้ยสิงโตด้วยนะ มา มีต่อไหมครับ โอเค free spin มาแล้วจ้า มา โอ้ย ดาบมาช่องสองห้าฟรีไปลูก มาจริงๆว่าอ่ะ อ่ามีต่อไหมได้ต่อไหม โอ้โห แหมโลไม่ไปข้างหลังนะ อ่ะห้าฟรีก็ห้าฟรีครับนะเออ free spin bet เจ็ดห้านะจ๊ะ มาถ้าจบ free spin นี้ก็ ถ้าได้เพิ่มนิดๆหน่อยๆก็เลิกได้แล้วเนาะไป เพราะว่ามันก็ดูตึงๆนะครับนะ ไม่น่าจะได้เพิ่มแล้วล่ะเพราะว่าดอกใหญ่ดอกนั้นออกมาแล้วเนาะ ลายเต็มก็ไม่ค่อยเห็นให้เห็นแล้วอะ เออ พอได้พอครับเออเบาได้เบา ไป อีกสองฟรีครับมา โอเครู้เรื่อง โอ้ยไม่เบาวะเอามา เอาหมุนมาลูกมาสองสามสวยๆไป ได้เพิ่มมานิดหน่อยจริงๆอะนะ เออ พันห้า เอ่อปัดเศษแล้วกันนะไป อืม อืม มาครับ ทุนสองร้อยเนาะแตกพันห้า กำไรพันสองนะเออ ก็กี่เท่าก็คูณเอานะครับนะ มา เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ก่อนจะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะเออรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ ไป เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้แอปไปก่อนแล้วครับ see you bye.